ครับหลังจากที่เราได้ไปชมพระธาตุหลวงและก็ประตูชัยแล้วนะครับ เราก็มาชมพิพิธภัณฑ์นะครับ หอพระแก้วนะครับ ซึ่งด้านในนั้นก็ มีการตกแต่งแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะครับ ในยุคโบราณตอนนี้ก็ก่อนเข้าไปก็จะต้องมาเสีย ค่าเข้าชมนะครับ ก็ คนละ 30,000นะครับก็คือคนละ60 บาท คิดเป็นเงินไทยแล้วนะครับ ก็พอจ่ายค่าเข้าชมแล้ว ก็ ขาดไม่ได้ก็คือการถ่ายรูปหน้าหอพระแก้วนะครับ ซึ่งมีบรรยากาศที่ร่มรื่นและสวยงามนะครับ คือภายในหอพระแก้วนี่ เขาไม่ให้เยี่ยมเขาไม่ให้ถ่ายภาพครับ ในนั้นก็จะมีการแสดงของ สิ่งที่เป็นของโบราณนะครับ ที่เรื่องของหลักศิลาจารึกแล้วก็พระพุทธรูปเก่าๆนะครับ ด้านข้างก็จะมีพุทธรูปนะครับ นี่คือด้านข้างของหอพระแก้วนะครับ เป็นศิลปวัฒนธรรมที่งดงามนะครับ งดงามมาก ก็ได้แต่ถ่ายด้านข้างโดยรอบนะครับของ หอพระแก้วนะครับ โดยรอบหอพระแก้ว ตอนนี้ก็คือหอพระแก้วก็เป็นที่ ประดิษฐานของพระแก้วมรกตนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้ อัญเชิญกลับมายังประเทศสยามแล้วนะครับ อยู่ที่กรุงเทพณปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะเดินลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อจะไป ถ่ายภาพในบริเวณโดยรอบของหอพระแก้ว ครับที่มองเห็นก็คือเป็นทางเดินเข้ามานะครับ ผมจะเดินออกไปยังด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะไปชมบริเวณที่เขาจัดแสดง เกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ต่างๆ ด้านข้างนะครับ ซึ่งจะมีให้อ่านให้ชมนะครับ อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบหอพระแก้วนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ถึงแม้ว่าแดดจะร้อนมากในวันนี้นะครับ เป็นบริเวณบรรยากาศโดยรอบ ของหอพระแก้วนะครับ
ตรงนี้เขารีบ
ครับนี่ก็จะเป็นภาพของ ลานไหหินนะครับ ลานไหหินนะครับ แล้วก็มานี่ก็จะเป็นการแกะสลัก ไม้นะครับ เป็นรูปสัตว์ ในตำนานบ้างนะครับ นี่เป็นภาพแกะสลักไม้นะครับ ก็เอามาตั้งโชว์นะครับ ที่ไปที่มาไม่มีให้อ่านนะครับ ก็เลย ได้ดูเขาก็แกะสวยงามดีนะครับ นี่ก็เลยได้บันทึกภาพมา อันนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับ ประวัติของพระแก้วมรกตของหอพระแก้วนะครับ นี่เป็นภาษาลาวกับภาษาอังกฤษนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเดินออกบริเวณทางออกด้านข้างนะครับ ด้านหน้าหอพระแก้ว แดดค่อนข้างร้อนมากนะครับ อันนี้เป็นภาพเต็มของหอพระแก้วสวยงามนะครับ สวยงามมาก ชาวต่างชาติวันนี้ก็มาเยอะพอสมควรนะครับ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นถนนบริเวณด้านหน้าหอพระแก้วนะครับ ผมก็จะข้ามถนนไปฝั่งโน้นนะครับ เพื่อที่จะ ไปที่วัดศรีเมืองต่อนะครับ ซึ่งก็อยู่ห่างจากที่นี่ไม่ไกลมากนักนะครับ เป็นถนน ด้านหน้าหอพระแก้ว ขึ้นรถมาแป๊บเดียวนะครับ เราก็มาถึงวัดศรีเมืองนะครับ ก็เป็นวัดที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับ วัดนี้ไม่มี เก็บค่าเข้าชมนะครับ ผู้คนวันนี้ก็จะเยอะพอสมควร ชาวต่างชาติก็เยอะนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาก็ใกล้จะเที่ยงนะครับบรรยากาศแดดก็จะร้อนมาก สวยงามนะครับ บริเวณรอบๆวัดมีความสวยงามมากนะครับ ด้านในก็ถ่ายรูปได้ปกตินะครับ คือผมก็มาหลายรอบแล้วนะครับ ก็เลยถ่ายขอไปเก็บบรรยากาศรอบๆวัดก่อนนะครับ ครับสำหรับวัดศรีเมืองก็เป็นวัดของเป็นวัดอารามหลวงนะครับ ที่ ในแต่ละวันประชาชนชาวลาวจะมาสักการะบูชาเป็นจำนวนมากนะครับ โดย บริเวณรอบๆวัดก็จะมีความร่มรื่นนะครับ มีเป็นที่ประดิษฐานของ พุทธรูปโบราณนะครับ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อยู่อย่างมากมายในรอบๆวัดนะครับ ผมก็จะเดินถ่ายภาพรอบๆวัดให้ได้ชมนะครับว่า มีสิ่งต่างๆอะไรบ้างในรอบๆวัดที่ วัดศรีเมืองแห่งนี้นะครับ แล้วก็จะขอ ปิดคลิปสำหรับการเที่ยวชมนะครับสถานที่สำคัญในนครหลวงเวียงจันทร์นะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะแล้วก็ช่วงบ่ายว่าก็จะเดินทางไปซื้อตั๋วรถไฟความเร็วสูงนะครับ เพื่อจะเดินทางไปวังเวียงต่อไป ก็ต้องฝากกดไลค์นะครับ กด ติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
โอ้มาทัวร์เด้เนาะมาเนาะ